ค่ะวันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคลุม BMW นะคะ K1200 LT ปี 2008 งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณจิตรามากๆนะคะ ลูกค้าเก่าจังหวัดอยุธยาสั่งซื้อเข้ามานะคะ ลูกค้าซื้อ 2 ผืนนะคะ มีรถยนต์แล้วก็เป็นของ BM อีกคันหนึ่งนะคะ ก็รถจอดในร่มทั้งคู่นะคะ แต่เบื่อฝุ่นแล้วก็พวกแมวนะคะ ก็เลยเอาตัวผ้าเป็นแบบเดิมเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น silver denier โค้ทด้านนอก 3 ชั้นหนากว่าท้องตลาดทั่วไปนะคะ ผ้าจะมีน้ำหนักเบาค่ะ ใช้ง่ายคลุมสะดวก เหมาะกับคลุมในร่มเลยค่ะ อันนี้ ถึงแม้ว่ารถจะคันใหญ่นะคะ แต่ว่าผ้าเบาก็ใช้งานง่ายเลย แล้วก็จะมีเสาอากาศนะคะ เสาอากาศเราทำติดตีนตุ๊กแกให้ เสาอากาศมีข้างเดียวนะคะทางฝั่งนี้ ที่ร้านทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตรงรุ่นนะคะ ตามรูปที่ส่งมา ก็ถ้าท่านใดสนใจเป็นผ้าคลุม BMW นะคะ LT 1200ติดต่อเราก่อนได้เลย 0819183753 เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตไปจัดส่งมอบก่อนค่ะ